และอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ตามไม่ได้
เออ
น้องวิววรรณรทของเรากลับมาจากไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้ว
ครับ
แล้วก็พร้อมและที่จะมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องราวของหลังจากที่เลิกลากับเจษพิพัฒน์แล้วเนี่ยคนก็เป็นห่วงว่าความรู้สึกของน้องวิวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
อืม
ไปฟังพร้อมๆกันในวันบันเทิงค่ะ
วิววรรณรทเปิดใจครั้งแรกหลังอดีตแฟนหนุ่มอย่างเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ออกมาเผยถึงการจบความสัมพันธ์พร้อมขอบคุณแฟนๆที่ร่วมส่งกำลังใจมาให้ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวยอมออกมาพูดเพราะแฟนๆส่งข้อความมาให้กำลังใจกันแน่น พร้อมแจงเหตุที่เลิกกัน เชื่อว่าตัวเองนั้นทำดีที่สุดแล้วนั่นเองค่ะ
ก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะค่ะทำดีที่สุดแล้ว การคบกันน่ะสำหรับวิวอะมันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลา เวลาที่มีปัญหาอะไรอะไรแบบเนี้ยถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียว หรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียว มันก็ไม่สามารถแบบว่าไปต่อได้ จริง ๆ แล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดจบไม่ได้มีติดค้างอะไร เรื่อง unfollow เราก็อยากจะกลับมาแบบปรับความรู้สึกตัวเองอะมาจัดการตัวเอง ไม่ให้แบบรู้สึกอะไรหรือว่าวอกแวกหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเสียใจแต่มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆทำงานอะไม่ต้องคิดอะไร